นี่แหละ ข้อยก็เลยอยากให้พ่อแม่ข้อยได้ใส่ของดีๆ ข้อยก็ส่งไป ข้อยส่งไป 20 กว่าโตค่ะ 20 กว่าโต แม่ข้อยได้สามโตค่ะ ส่งเสื้อในเหลือสามโต เสื้อชั้นใน บราน่ะ อือฮึ นี่ก็ส่งไปเกือบ 30 ตัว อันนี้ข้อยอยากให้แม่ ให้พี่สาว ให้ลูกน้องไพร่ หลานข้อยได้ใส่ พี่สาวบอกว่าเหลือ 10 ตัว โอ้ ตาบี เหลือ 30 ตัว เออ บ่แม่น เหลือ 10 ตัว รองเท้าก็หาย สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาเล่าประสบการณ์เรื่องส่งของกลับเมืองไทยเนาะ อือฮึ ก็โจซีส่งไปเมื่อ 2 เดือน เกือบ 3 เดือนที่แล้วนั่นเนาะค่ะ ก็ตั้งแต่มาอยู่อเมริกานี่ 11 ปีแล้วค่ะ 11 ปีนี่โจซีส่งของกลับบ้าน ช่วงมาปีแรกๆ เลย ประมาณปีแรกถึงประมาณ 3-4 ปีเนี่ย 3-4 ปีที่อยู่อเมริกานะคะ โจซีจะส่งเป็นแบบใช้บริการของ Post Office อะ ของไปรษณีย์อเมริกานะคะ ส่งสำหรับส่งออกนอกประเทศจั่งซี้ โจซีใช้ตัวนั้นก็ สมัยนั้นก็บ่มีปัญหาหยังนะคะ ส่งไปก็บ่มีหยังหาย บ่มีเรียกเก็บภาษี พอหลังๆ มา พอไปถึงเมืองไทยแล้ว เพิ่นมีแบบเรียกเก็บภาษีเนาะ โจซีก็เลยเลิกส่ง เลิกใช้บริการตัวนั้นไป เพราะว่าเราสิเอาหยังให้คนที่อยู่ทางเมืองไทย เราก็บ่อยากให้ไปเรียกร้องหยังเพิ่มเนาะพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะ สิเอาของให้แล้วยังได้มาจ่ายหยังอีกอยู่ซี้นะ โอ๊ย เมาแดด มาแต่ปลูกผักค่ะ ขออภัย แล้วบัดนี้ ล่าสุดโจซีได้ส่งของไป ส่งกับชิปปิ้งที่เขา คนไทยนี่แหละจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับชิปปิ้งที่แบบว่า รับส่งของทางเรือ ส่งไปทางเรือนะคะ อันนี้บ่แม่นทางอากาศ ค่าส่งแบบนี้นั้น ระยะเวลาที่เพิ่นกำหนดให้ เพิ่นว่าเจ้าของทีมงานเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 3 เดือน ก็เป็นหยังที่รับได้อยู่เนาะ เออ เราก็ เออ ท่าได้ ก็ดีกว่าบ่ได้ส่งเนาะพี่น้อง คือเราท่าจนเราเมือจั่งซี้ เราก็บ่ได้กลับเมืองไทยจักเทื่อเนาะ โจซีก็คิดว่า โอ้ 3-4 ปีแล้วก็บ่ได้กลับเมืองไทยจักเทื่อ เราก็อยากส่งของให้คนทางบ้านเราได้ใช้เนาะ แล้วก็บัดนี้ การส่งแบบนี้โจซีส่งมา เคยส่งแล้วเทื่อหนึ่งค่ะ มีบริษัทหนึ่ง บ่แม่นบริษัทเดียวกันนะคะ เป็นอีกบริษัทหนึ่ง เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วบ่ จำบ่ได้นะคะ ประมาณคร่าวๆเนี่ยนะคะ โจซี่ส่ง เพิ่นว่า 2 เดือนถึงนะ เพิ่นว่า โจซี่ถามแม่แล้วเพิ่นได้รับประมาณ 6 เดือนค่ะ แล้วโจซี่ก็ไป complain เพิ่น ไปบอก feedback เพิ่นว่าพี่ ไปบอกคนที่รับส่งอะนะ บริษัทส่งของของพี่อะ หนูส่งแล้วล่าสุด หนูได้ 6 เดือนนะ 6 เดือนนะถึงจะได้รับของ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ไม่จริงหรอก เป็นไปไม่ได้ เพราะของของพี่อะ พี่ส่งภายในแค่ 3 เดือน ไม่เกิน 3 เดือน เพิ่นว่า คือเราบอกแล้ว เพิ่นบ่ยอมรับอะ แต่เราได้รับของคือ 6 เดือน บริษัทนี้เราก็บ่คิดสิส่งอีกแล้ว เออ โอเค เราก็มาลองบริษัทใหม่ บริษัทนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคน เขาเอิ้นหยังเกาะ feedback บ่ หรือว่าหยังแหน่เกาะ เอิ้นหยังเกาะ ที่แบบว่า ทุกคนเว้าว่าดีอะ ก็ดีสุด บางคน หลายหลายคนก็บอกว่าเป็นบริษัทที่ดี ที่ส่งของแล้วถึงตรงตามเป้าของไม่ค่อยหาย ไม่หาย อะ ยังบ่ได้ยินแบบว่าของหายอะ เออ อันนี้เราอาจจะบ่ได้ถามหลายๆคนเนาะ เราถามแค่ ส่งครั้งที่แล้วที่ว่าส่งช้า เออ ลืมบอก ของหายบ่ อันนั้นบ่ได้เช็กเด้อจ้ะ โจซี่บ่ได้เช็กว่าหยังหายแหน่ เพราะว่ามันนานจนจำบ่ได้ว่าส่งหยังแหน่ มันบ่แม่นเรื่องแปลกนะพี่น้อง บางทีเรายุ่งๆ ตอนที่ส่งเราก็ฟ้าวๆจั่งซี้ จำบ่ได้อีหลีค่ะ และบริษัทนี้ที่ส่งล่าสุดนี่ ที่โจซี่จำได้เพราะว่ามันไม่ได้นาน แล้วก็โจซี่ตั้งใจ ตั้งใจจริงๆที่จะส่ง เก็บไว้นานแล้ว มันเป็นของเฉพาะที่เราจะส่ง เออ ที่เราจำได้ และเฮ็ดให้เราจำได้ว่าเป็นหยัง พอเรารับของแล้วแม่นหยัง อันนี้คือขาด อันนี้คือขาดจั่งซี้นะ มันคือหาย แล้วก็นี่แหละ ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเนาะ เกือบ 3 เดือน ที่ส่งไปนะคะ มีนา ส่งมีนา ปลายๆมีนา เมษา พฤษภา มิถุนา มิถุนาก็ได้ปลายเดือนแล้วอะ ประมาณ 3 เดือน อะ ส่งปลายเดือนมีนาได้มิถุนา กรกฎา เพิ่งจะได้นะคะ ได้ 29 28 29 เนี่ย อือฮึ โจซี่ก็มาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็ส่งไปแล้ว ของหายไหม อือฮึ ในกรณีที่ส่งนี้โจซี่ไม่ได้ซื้อประกันอะไรเพิ่มนะคะ ไม่ได้ซื้อประกันอะไรสักอย่างเลย ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ คือจำบ่ได้ว่า 200 เหรียญหรือ 300 เหรียญ เออ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ แล้วไม่ได้โทรไปถาม เพราะว่าโจซี่ให้หลวงพ่อท่านจ่ายให้ ที่จำบ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่ได้จ่ายกับมือ เออ แล้วก็ให้เลาบ่ครบแล้วก็เอาไปให้เพิ่ม ประมาณนี้แหละพี่น้อง 200 หรือ 300 จำบ่ได้ <laughs> เออ แล้วก็ พอส่งไปมีอะไรหายไหม อันนี้กรณีของหายนะคะ Josie ไม่ทราบ อันนี้บ่รู้อีหลี ข้อยบ่แน่ใจ บ่รู้เลย ว่ามันหายจาก ตม. หรือว่าหายจากบริษัทส่งของ พนักงานส่งของลักเอาหรือบ่ อันนี้ไม่ทราบเลย ไม่รู้เลย แต่แค่จะมาเล่าให้ฟังว่า ของหาย มันหายหยังแหน่ สิมาเล่าสู่ฟังจ้ะ โจซี อันของหาย เห็นได้ชัด จำได้แม่นๆเลย โส้งสะในค่ะ เสื้อสะใน โจซีส่งไปหลายหลายเด้อพี่น้อง โจซีซื้อไว้ เป็นหยังคือส่งโส้งสะใน เสื้อสะใน อยากใส่ อยากให้พ่อแม่ได้ใส่ของดีๆ ของดีๆแหน่ อันของที่มันมี เขาเอิ้นว่ามันแบรนด์เนมบางยี่ห้อนี่ มัน บางอย่างมันดีอีหลีเดะพี่น้อง อย่างโส้งสะในนี่นะ มันดีกว่าตลาดนัดอีหลีเดะ ข้อยเชื่อว่าพ่อแม่ข้อยบ่ซื้อดอก Calvin Klein ซี้บ่ เลาบ่มีทางซื้อดอกค่ะ เลา โตโส้งสะในโตละ200ข้อยคิดว่าพ่อแม่ข้อยบ่ซื้อดอก บ่ซื้อใส่ดอก แล้วข้อยก็บ่เคยเห็นพ่อแม่ข้อยซื้อนำตั้งแต่ข้อยเกิดมา แพงกว่า โส้งสะในแพงเกิน50 บาท ข้อยว่าเลาบ่ซื้อแล้ว นี่แหละ ข้อยก็เลยอยากให้พ่อแม่ข้อยได้ใส่ของดีๆ ข้อยก็ส่งไป ข้อยส่งไป20กว่าโตค่ะ20กว่าโต แม่ข้อยได้สามโตค่ะ โส้งสะในเหลือสามโต เสื้อสะใน บราน่ะ อันนี้ก็ส่งไปเกือบ30ตัว อันนี้ข้อยอยากให้แม่ ให้พี่สาว ให้ลูกน้องไผ่ หลานข้อยได้ใส่ พี่สาวบอกว่าเหลือ10ตัว โอ้ ตาบี เหลือ30ตัว เออ บ่แม่น เหลือ10ตัว รองเท้าก็หาย อันนี้บ่งึด บ่งึดส่ำโส้งสะใน เสื้อสะในหาย อีหลีบ่งึด มันเป็นไปได้ รองเท้านี่ข้อยซื้อใหม่ ข้อยไปซื้อใหม่ ข้อยก็อุตส่าห์เขียนไว้ คู่นี้ให้พ่อนะ เป็นรองเท้าฝากให้พ่อ ข้อยก็อุตส่าห์ว่า เขาสิมีน้ำใจว่า โอ๊ย ตาอีโตน ลูกเต้าเขาส่งมาให้จากเมืองนอก แล้วเขาอยากให้พ่อเขาได้ใส่ ได้ใช้ ก็บ่มีค่ะ เขาก็ลักเอาของพ่อข้อย เสื้อกาแขก็ลัก ข้อยก็อยากให้พ่อข้อยได้ใส่ของงามๆดีๆแหน่ แจ็กเก็ต เสื้อแจ็กเก็ตก็หาย เสื้อกันหนาวอะนะ แล้วก็กระเป๋า ข้อยก็อยากให้พี่สาวข้อยได้กระเป๋า ก็ส่งใบงามแหน่ อันก็หาย แต่ก็ยังอยู่ เหลือสี่ใบบ่ พี่สาว สี่ห้าใบนี่แหละ แต่ไอ้ของที่หายอะ คือจั่งเขาหยิบเอา เขาเอิ้นหยังเกาะ หย่อนเอานั่นนะ บ่ได้เอาเบิด อือฮึ เพราะว่ายี่ห้อมันก็คล้ายๆ กัน แต่มันก็ยังเหลืออยู่ ถ้าว่า ตม. เอายี่ห้อนี้บ่ให้ผ่าน เอาเป็นหยังตัวนี้คือยังเหลือจั่งซี้ เพราะว่าเราซื้อเราก็ซื้อยี่ห้อคล้ายๆ กันอยู่แล้ว เป็นไปในทางใดเราก็บ่ฮู้เนาะ คนลักเขาก็ลักไปแล้ว แต่อยากเว้าสู่ฟังว่า ถ้าจะส่งของกลับเมืองไทย อย่าซื้ออะไรดีๆ ที่มันมีราคาค่างวดมากจั่งซี้เนาะ เขาลักอีหลีพี่น้อง อันนี้ฝากไว้เนาะ สำหรับคนที่จะส่งของกลับเมืองไทย ข้อยก็เสียใจอยู่ ลักแม้กระทั่งปากกาขีดเงินที่ว่าเช็คเงินว่าเงินปลอมหรือเงินจริงอะ ของพี่สาวข้อยน่ะ ข้อยส่งไปให้พี่สาว เพราะพี่สาวข้อยเพิ่นขายของ แล้วเพิ่นจับเงินสดหลาย ข้อยอยากให้พี่สาวข้อยได้เช็ค ลักไปบ่เห็น พี่สาวข้อยก็ว่า หา มึงหามึงดีแล้วบ่ มึงหามึงดีๆ ดู กูพลิกหาเบิดซุหม่องแล้ว ลัก เนาะ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าไผลัก แต่ว่าเขาก็ลักไปแล้ว ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ตามไผก็บ่ได้ อย่างที่บอก